องค์ประกอบของประกันสุขภาพเด็กฟิลลิปมีอะไรบ้างนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่หลายท่านครับถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าประกันเด็กเนี่ยของฟิลลิปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมมีรายวันไหมมีประกันอุบัติเหตุให้ไหมหรือว่ามีประกันหลักไหมครับคลิปนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่มีคำตอบอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคมาดูกันเลยนะครับผมว่าประกันสุขภาพเด็กที่อาร์ตแจ้งใน inbox นะครับผมราคาที่ตอนนี้ก็จะเป็นถ้าเด็กแรกเกิดก็น้องผู้ชายก็ 29,000 นะครับน้องผู้หญิงก็ 25,000 เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมมาดูครับอันแรกเลยครับประกอบด้วยสัญญาหลักนะครับผมประกันชีวิตหลักนะครับ 90/20 คุณพ่อคุณแม่นะครับผมส่งไป 20 ปีน้องได้รับความคุ้มครอง 90 ปีนะครับผมตัวนี้ครับเน้นนะครับผมเน้นว่าเป็นแบบตลอดชีพนะครับผมตลอดชีพก็คืออยู่ถึง 90 จะได้ทุนประกัน 500,000 ขึ้นไปนะครับผมหรือว่าน้องเสียชีวิตก่อน 90 ก็จะได้ 500,000 ขึ้นไป และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคืออยากจะได้มูลค่าเวนคืนหรือว่าเงินนะที่ส่งไปคืนเนี่ยก็คือเวนคืนตามปีไปนะครับยกตัวอย่างเช่นน้องผู้หญิงนะครับผมถ้าปีที่ 20เอากรมธรรม์มาคืนนะครับผมจะได้เงินประมาณสัก 40,000 กว่าบาทนะครับผมยิ่งเก็บก็ยิ่งได้เยอะนะครับผมเบี้ยประกันที่ส่งไปนะครับเบี้ยประกัน สุขภาพที่ส่งไปนะครับมีส่วนหนึ่งเก็บไว้ในประกันชีวิตหลักด้วยนะครับสัญญาหลักด้วยนะครับผม ไม่ได้ทิ้งทั้งหมดนะครับผมมาดูข้อที่ 2 ได้อะไรอีกได้ประกันชีวิตครับผมประกันชีวิตในส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของประกันชีวิต ประกันสุขภาพหลัก HS นะครับผมก็คือมีค่าห้อง 4,000 มีค่ายามีค่าหมอโดยแบบประกันของสุขภาพของเราเนี่ยเรียกว่าแบบแยกจ่ายครับผมแยกเป็นข้อๆว่าค่าหมอได้เท่าไหร่ค่าห้องผ่าตัดได้เท่าไหร่ค่าธรรมเนียมผ่าตัดได้เท่าไหร่แยกเป็นข้อๆข้อๆข้อๆนะครับผมตรงนี้ครับผมค่าห้องนะครับผมเริ่มต้นที่ 4,000 นะครับผมถึง 10,000 บาทเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกได้ตามความต้องการนะครับมิสเตอร์อาร์ตจัดให้ทุกแบบที่คุณพ่อคุณแม่อยากได้เลยครับผมดีไหมครับตรงนี้นะครับได้2ข้อแล้วนะครับผมแล้วบางท่านนะครับผมจะได้ในข้อที่ 3 ด้วยคือในส่วนของ HS Plus ตัวช่วยส่วนต่าง 90% ตรงนี้ครับผมจะเป็นสำหรับ น้องที่มีอายุ 1 ขวบครึ่งขึ้นไปแล้วนะครับสามารถซื้อตัว HS Plus เพิ่มเติมได้คือตัวนี้จะเข้ามาช่วยจ่ายส่วนต่าง 90% ครับสมมุติว่ามีค่ายาเกินมา 10,000 ครับโดยปกติแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องจ่ายเงินเอง 10,000 บาทแต่เมื่อมีตัวนี้ครับตัวนี้ช่วยจ่าย 9,000 คุณแม่จ่ายแค่ 1,000 เดียวแต่นะครับผมสำหรับน้องที่มีอายุ 1 ขวบขึ้นไปแล้วนะครับผมถึงจะซื้อตัวนี้ได้ มาดูตัวที่ 4 ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับผมชดเชยรายวันครับที่ฟิลิปครับน้องแรกเกิดหรือว่าน้องที่อายุยังน้อยๆเนี่ยสามารถซื้อชดเชยรายวันได้นะครับผมซื้อสูงสุดได้ถึงวันละ นะครับชดเชยรายวันวันละ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทหรือว่าแพ็กเกจธรรมดาก็จะมี 1,000 ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วอยู่ในแพ็กเกจนะครับผมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจ่ายแค่ 20,000 กว่าบาทได้หมดนี้เลยนะครับผมแล้วยังไม่พอครับมาดูข้อสุดท้ายประกันอุบัติเหตุนะครับผมมีประกันอุบัติเหตุด้วยคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปซื้อ PA เพิ่มเติมนะครับตัวประกันอุบัติเหตุเนี่ยก็จะได้เป็นครั้งนะครับผมครั้งละ 5,000 บ้าง 6,500 บ้าง 7,000 และ 8,000 แล้วแต่แพ็กเกจนะครับผมข้อดีของเราก็คือเป็นประกันอุบัติเหตุที่ รักษาต่อเนื่องได้ 7 วัน หมายความว่าอะไรต่อเนื่องได้ 7 วัน คือหัวแตกวันนี้ครับผมล้างแผลได้อีก 7 วันนะครับผมให้อยู่ใน 7 วันนี้คือประกันก็คุ้มครองนะฮะแล้วก็ถ้าน้องนะครับผม เกิดอุบัติเหตุและต้อง admit นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของ HX เข้ามาช่วยด้วยนะครับผมก็คือนอนโรงพยาบาลก็จะ คุ้มครองในส่วนของประกันสุขภาพหลักไปนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่พูดมาเนี่ยครับผม ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจ่าย 20,000 กว่าบาทกับฟิลิปแล้วนะครับผมได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับได้ทั้งหมดนี้เลย 5 ข้อนี้เลยนะครับแล้วบางท่านนะครับผมบางท่านก็จะได้ 5 ข้อ แต่ว่าน้องแรกเกิดที่ทำใหม่นะครับผมก็จะได้ 4 ข้อนะครับผมจะไม่มีข้อ 3 เนาะไม่มีตัว S พัท นะครับประกันเด็กสุขภาพฟิลิปเนี่ยครับค่อนข้างคุ้มมากๆในตลาดในปัจจุบันนี้นะครับผมเพราะว่าอะไรครับค่าเบี้ยที่ถูกนะครับผมทุนประกันนี่นะครับอย่าลืมว่าทุนประกันหลักนี่ครับเราไม่ใช่ 200,000 นะครับทุนประกันหลักของเรา 500,000 นะครับผม 500,000 นะฮะ จ่ายเบี้ยเท่ากับที่อื่นแต่ได้ 500,000 นะครับผมค่าห้องตรง ประกันสุขภาพเนี่ยครับค่าห้องเราเริ่มที่ 4,000 นะครับผม ค่าห้องเยอะนะครับ 4,000 นะครับผมไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมีช่วยจ่ายส่วนต่าง 90% นะแล้วตรงนี้ก็เป็นชดเชยรายวันเพราะฉะนั้นแล้วครับซื้อที่ฟิลิปคุ้มค่าแน่นอนครับผมจ่ายทีเดียวได้ทั้งหมดเลยนะครับจ่ายทีเดียวได้ทั้งหมดเลยนะ ความคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าประกันเด็กฟิลิปนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมถ้าท่านใดดูไม่ทันดูอีกรอบนึงนะครับดูย้ำอีกทีว่าโอ้โหซื้อประกันกับฟิลิปเนี่ยคุ้มค่าขนาดนี้เลยเหรอนะครับดูเพื่อให้เกิดความมั่นใจความเชื่อมั่นนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถ inbox หาอาร์ตได้เลยหรือว่าโทรหาอาร์ตได้เลยนะครับผมยินดีที่ได้ดูแลทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม มิสเตอร์อาร์ตนะครับผมยินดีที่ได้ดูแลครับสวัสดีครับ